โอ้
พี่น้องนะ
อืม
อย่าเรียนเล่าเลย
อันยิ้มแล้วยิ้มแล้วเพิ่นก็ยิ้มแล้ว
มาไล่ได้ลูกมาไล่ได้
ยิ้มแล้วเพิ่นก็
นี่ก็ของเอื้อยได้นี่ของเอื้อยได้นี่ก็
เออ เออญาติกันญาติกัน อืมอันนี้ ญาติกันได้ไหนเออ ก็ละสีเลยเออ
เบิ่งอยู่แล้วเพิ่นเบิ่งอยู่แล้ว
คนละสีเลย
เออ
เอ้ย
ดิ นี่เราเข้ากันเลยกับสีสีเสื้อ
อันนี้ <laughs>
เนี่ยอันแน่มึงหัวบ่
อืม
ญาติกันเนาะ
ญาติกันญาติกัน
เพิ่นก็ไม่เอาลางกันใช่แต่มันเบิดนี่ก็ได้
ค่ะค่ะ
นี่แต่บ่บ่เตียงทำไปแจกคนได้นี่
อืม
ได้เข้าสามกระสอบแล้วขึ้นเช็ดปูนรอบนี้พี่น้อง
ให้ลูก
มันบ่ได้ดังใจ
ได้แล้วได้แล้ว
เออ
ให้ลูก
เออ
อ่ะ นี่นี่ของเจ้าขวดนี่
เออ
เบิ่งเบิ่งผิวเบิ่งผิวเพื่อนนี่
เออ
โอ้ โหแตกต่างกันเลยโห <laughs> แตกต่างกันเลย
ดำดำแดงเด้ อันนี้อันนี้อันนี้ดำแดง
หานุ่มน้องเริ่มโต
เดี๋ยวว่าดำดีสีบตกนี่นะแบบนี้ตลอด
หานุ่มน้องเด้อตัวอย่าไปใจเด้อ
อ่า
ใช่ลูก ไอ้ละก็ตบสิตบสิตบสิ
พักขาก่อนย่อนอารมณ์ก่อน
ตบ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 สิตบสิ ตบสิตบสิ
นอนบ่
อืม
โอ้ยสองมื้อแล้วของบ่ได้นอนบ่ยาวเว้ย
อืม
ตบสิตบสิ
มื้อนั้นก็มื้อก่อนนั่นก็ตื่นแต่
พี่จ้าลูกนะพี่จ้าก่อน พี่จ้
อีหลาอีหลาชูจ้าก็
จ้าจ้าจ้า
า
อีหลา
อ่า
สบายดีเด้อเดี๋ยว
ชูจ้า
อ่า
ชูจ้าพ่อหันนี่นี่พ่อหัน
พูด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 ใจ
อ่า
ชูจ้า
เบิ่ง
อยากดิ้นนะนี่อะไรอยากดิ้นอะไรเนี่ย
เพิ่นบ่ได้ใส่
กูญาติกันอยู่ ให้ชิญาติเอาของเอื้อยลูกละ
อืม
ดิ้นน้ำกันดิ้นน้ำกัน ดิ้นน้ำกันเด้อ
หายนี่ไม่ได้เอาเลย ถ้ากันเอาได้นี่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 
เออ ดิ้นน้ำกันลูกละ ไอ้
ไม่ได้เอาได้นี่นะ
อืม
อ่ามันมีได้กินเลยลูกเอ้ย ฮะฮะ
โอมลูกละเยอะ
เอีย ไอ้กินจี้เนี่ย เอีย
กินบ่แม่มนี่ นั่งกินก็ได้แล้วเพิ่น
นั่งกินบ่
นั่ง
นั่งกินก็ได้
ใช่ไหมเหมือนกันนั่งกินใช่ไหม
เออนั่งกินน่ะบ่ได้สมัคร
ใช่ไหม
เออยวมกันได้นี่
อีหลา
เออ
เฮ็ด
เออเออ
เฮ็ดบาทเฮ็ดบาทโอ
โอ้ญาติ
ดึงไง
้ นี่ของเจ้าลูกของเจ้าอยู่นี่
เออ
เออของเจ้า
ไหน
อะไรอะไร
โอ้ทางนี้วันนี้ก็อยาก
ไหนลูก
ก็ใส่ดินเลยมันกินมัน
เอาว่าเอาว่า เอาว่าเจ้า
อืมโอ้อันนี้ก็บ่ได้ก็บ่อันนั้นแหละ
ฮ่า ห่วงซื้อ
เอ้า
เออ
ห่วงซื้อแต่ว่าอยากยากหมู่ซื้อ โหโห
อ่าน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 ่าถึงได้ได้ซับบาดนี้ อืม
ให้อยู่
โห
ใช่ใช่ใช่
ให้ลูกอ่ะ
ใช่ใช่
อย่าดึงอย่ายุมหัวเอื้อยได้อย่ายุมหัวเอื้อยได้ โอ้ยสิเอาตัวนั้นบ่วะ ยังนะยังนะ
อืมเออ
ไปน้ำพ่อบ่
อืม
ต้นนี้คือบาน
เฮ้ยเฮ้ย
หืม
ต้นปลาย
ไปแล้ว
เอ้าลูก
เช้านี่หนาวแฮงมื้อเช้านี่เนาะ
หืม
หนาวแล้ว
ใช่คุณอีพ่อเฮา
หืม
เนาะ รถยังเลย โดยอีพ่อบ่ได้ตันทางบ่
บ่
บ่พ่อ
มาบัดตัดทางนี้เด้ทางนี้มันไปบ่ได้แล้ว
อืม
ยากแท้
อืม อ่ะเบิ่งลูกเลย
ใช่ลูกอาทองนะอาทองแม็กกูอาทองแม็กกูป้าเงินดกน้ำยางเดี๋ยวพุ่นน่ะ อุ้ยอย่าไปโยมพะได้ลูกอะ
แย่งกัน
แย่งกันทั้งนี้กู
ตีกันได้ตีกันได้
โอ้โหโอ้
อ่า
โห สิตีกันอะไรเนี่ย
ไม่ยังอันนี้เห็นอย่างเดียวนี่กัน
โอ้ โอ้ หยาดเพิดห่อเดียวนี่
อันนี้นี่นี่ขนมนี่ลูกบ่กินว่าขนม นี่นี่ขนมมันกิน
ตบจะซื้อพ่อตบจะซื้อพ่อลูกอะ อืมเฮ็ดขี้ได้แท้ เฮ็ดขี้ได้แท้ไม่สิเฮ็ดชบงอมันบ่งาม มันบ่งามนะเฮ็ดชบงอนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยาดของ เบิ่งแหน่หยาดของเอื้อยนะ นอนกินแม่มยักอยากนอนกินแม่มยัก บ่ละ นอนกินแม่มยักนี่ นอนกินแม่มบ่
นอน
ว้ายเบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งแน่น้องกันยอมดึงแขนเอื้อยเนาะ กินบ่แม่มนี่กินบ่
ไม่เชิญเพื่อนลูกมา
เอาแม่ม
มา มามามา
กินแม่ม กินบ่ คือบ่ยัก อ่ะ เอ้ยจ้ะ ให้แท้โอ้บ่เอาลูกมาเอาเอา บ่เอาบ่เอา ว้าย ว้าย เอื้อยใส่เพิ่นก่อน อ่าอย่ายันเอื้อยอย่ายันเอื้อยเลย อย่ายันเอื้อยเลย
ดังเด้เด้อ
ฮะ
นั่งเด้มันก็นอนอยู่เนี่ย
ฮะใช่แล้ว ใช่นี่ด่าดึงเชือกว่ะนะ ใช่ หาใส่เอื้อยว่ะ
บังดูเย็นลูกกันกัน
หาเสือเอื่อยวะ วะ อ่ะอย่าดึงก็ย่อยเสือนะ <laughs> เบิ่งเบิ่งเบิ่ง คืนได้นะคืนได้นะ เอ้ย
อย่าพาลูกอย่าพาไม่ไปส่งกัน
<laughs>
ลินดาลาเว้ย
ไหน
อาลินดาลาเว้ย อาลินดาลาเอ้ย
<laughs>
เย็นอยากนอนแดง
โหนอนกับนอนบ่ได้เกรงใจหมู่ผู้นี้ <laughs> นอนกับบ่ได้เกรงใจหมู่ผู้นี้ โห เออ นั่นแท้น่ะห่าวแท้นี่ บ่
เหมือนมา
ห่าวแท้นี่
เอาเลย
ฮะฮะ <laughs> อุดาอาจอหยอกขึ้นแล้ว
เฮ้ย เนี่ยยอแขงยอขา เออ
บ่ถอดอยากถอดถุงเท้าโชว์อะไรมึงเนี่ยลำซ้ำจักจะไปเหยียบเอายังอะนะ ว่าเฮ็ดลำคลืออยู่นี่ บ่ลูก อืมขี้ฝุ่นเข้าตาเลยค่ะ โอ้ทางนั้นสินอนนะพวก หยอกเอื้อยบ่นี่นะหยอกเอื้อยบ่ บ่ ฮะ เออหยอกเอื้อยบ่ ฮะ เอ้าคึกคึกนั่นแหละนั่นน่ะ อ่ะ บ่โชว์บ่โชว์พุงน่ะบ่โชว์พุงไผสิโชว์พุง ห่าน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  เพียง เพียง เพียงเพียงอาทิจาหรือทุจาหรืออาทุ เอ๊ะจะเขินแน่นี่เขินแน่อาทุจาทุจาทุ หายได้ อาทุจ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 า อ้าวทุกับห้องให้แท้ ทุ ทุ อาจุจ้าจุจ้า
อะไร
อาใส่หมวกหมวกหมวกอ่ะอารมณ์ลมจังหัวพัดอ่ะ โอ้ อ่ะให้พ่อป้อนนะป้อนหนูอ่ะป้อนจีอันนั่งนะ
หืม ยี่มาแล้ว
เป่าลิ้นบ่ะ เป่าลิ้น
เนี่ย
อ่ะเจ๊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  อ่ะเจ๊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 น้ำอยู่รถพู
นั่นน่ะ
เจ๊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 
เจาะหน่อยหน่อยเจาะหน่อยหน่อย
บอกให้พ่อไปเอาน้ำมาให้ไป
อืมอืมอืม
อื
อืม
ม ให้แท้ ให้แท้
อืม
บอกยังก็ให้เลย อ่ะทูจ้าทูจ้า ทู อ้าให้ทูจ้าก็ให้เด้อนี่ อืมซึ่งแม่ ไผสีห้องลูกไผสีห้อง ไผสีห้องไปซึ่งหน่อยแม่พาเมื่อได้นี่ เมื่อว่าสาเมื่อบ่ โอเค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 สบาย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 
อ่ะ มาเลย อ้าคือห้องให้โลกนี่
ให้แท้ ให้แท้
อ่า
เป็นให้แล้ว พักงานเลย
อืม
ไปประดิษฐ์จะได้เลิกไปดิบอสไซเลอร์ดิบอ บอสไซเลอร์วะเลิกวะ
ตะลุดมันตะลุดบ่ลูกป่ะ
ไซเลอร์วะ
ตะลุดป่ะ
นี่หมักตรูดป่ะ
ตะลุดป่ะ
เออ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 ดิเออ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 ดิ
อืม
อ่ะพอพออุ้มมาพอ
มาพออุ้มมาพออุ้มมา
พออุ้มไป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 
มามา
คือให้แท้ คือให้แท้
ห้าหยังนี่
ฮะ
ห้าหยัง หืม
อยากเมื่อบ่
เมื่อบ่ลูกป่ะ ป่ะป่ะพอพอ
เมื่อเฮือนเฮาบ่จะไป
เมื่อช่วงนี้พอสิออกอยู่อืมไป เอานั่นก็มา ถ่ายคลิปจักคลิปหนึ่ง
อุ้ยอุ้ยให้แท้ให้แท้อาเต้นแม่นี่นะ
<laughs>
ให้แท้ไปไปเมึงใช้เลิกว่าไปลงไปเมืองบ่
เด้อเปล่าใช่เด้อเปล่า
ไปไปเมืองไปเมืองเลิกไป
หืม
ให้แท้
เอ้า
ให้แท้ <laughs> คือให้แท้กระบึ้มกระบึ้มเขาอันนี้
มา
บ่ดอก
จึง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  ใช่โย ใช่โด ใช่โย ใช่โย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 
ครั้งแรกอะญาติญาติเพิ่นกับ เอื้อยยุริแล้ววันนี้บ่ได้อย่างใจแล้วให้เลยบาดห้องเลย
อืม เป็นญาติญาติกันห้องเลย
ห้อง แม่น
รู้จักญาติในสำนีก็ได้
ญาติ
รู้จักญาติอะไรด้วยนี่อืม
เต้นอยู่ลูกเต้นอยู่
อืมอืม อืม
ให้ได้อันนี้
ให้แท้
ให้ที่ดีอันนี้ เบาๆลูกเบาๆเบาๆเบาๆ
หืม
เห็นบ่ไอทิศนะ เห็นบ่ไอทิศนะ
แต่ว่าแมลงนี่กัน
ก็มามู่พี่น้องเลยเนาะก็มู่แล้วก็สิสักหน่อยก็สิเมื่อแล้วแหละพี่น้องเลย อือ ให้แท้ เฮ็ดข้าวไก่ซื้อก็ให้ได้ หน้าไม่จ่อยยังพักของเด้อ
แสดงชื่อหรอกแสดงชื่อหรอกนี่ฮะ แสดงชื่อหรอกนี่
ให้แท้ เบาๆเบาๆเบาๆ เพิ่นจับดิ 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 เบิ่งแม่เซ็ตให้จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บ ไปใส่ปลาเมื่อไป หายเท หายไม่เจยเท ไม่แม่ถอดถุงเท้าให้ เมื่อป้าไอ้นี่แม่เมื่อป้าไอ้นี่
เป็นยังคือห้องมัน เป็นยังคือห้องมันนี่นะ
โอ้ยดิ แห้งขนาด
เบิ่งเบิ่งสิดังตันผู้ดังนะ ไปเมื่อปะเมื่อปะ ไปพอละไป
เมื่อบ่
ไปเมื่อปะ
ไปแล้วเมื่อเลย
เมื่อปะ ไปเมื่อเฮือนเราปะ
ใช่
เมื่อเฮือนเราปะ เมื่อเฮือนเราปะมันเรื่องยังมาครับนั่น
มาแดงจากมาใหม่บ่
อืมนักเอาทองเลย จักตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโอ้ยสบายด
โอ้ยสบายีดี
เออ แล้วไปเคลียร์กับ นั่นคนละแต่ชาวคนบอก
เฮ้เฮ้เฮ้
อ๋อก็มาปิ่นมาคือเก่านะ
บอกกับปิ่นเอียงเสียงไป
มันก็ต้องเอียงคือมาปีที่แล้วนะเอียงที่แล้วเนาะ
เห็นอยู่เห็นอยู่
เห็นอยู่เนาะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคโอเคไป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 โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพี่จ่อยก็จบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะ ลูกสาวกับเจ้าคนคึกไปช่างห้องก็กวดอยู่พี่น้องเลยเนาะไปแล้วกล่าวคำว่าสบายด
สบายดีีพี่น้อง
ถือจ้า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 